สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาที่หมู่บ้านช้างนะครับ มาดูการแสดงของช้างนะครับ วันนี้คนเยอะทีเดียวครับ ที่หมู่บ้านช้างนะครับ บ้านตากลางนะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัด Surin นะครับนี่ช้างวาดรูปนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็สวยงามดีครับ มาดูช้างวาดช้างวาดรูปนะครับ ดูครับดูครับ ช้างวาดช้างวาดรูปนะครับ ดูครับสวยงามครับ